เจริญสมาธิกันต่อไปเนาะ นี่ก็คงจะใช้เวลานิดเดียว เพราะรู้สึกว่าอากาศมันเย็น อากาศที่วัดนี่มันก็เย็นลง ก็เห็นว่ามัน อาจจะทำให้เจ็บให้ป่วยได้ แต่ก่อนที่เราจะได้เลิก ก็ให้ได้เจริญสมาธิ ส่วนหนึ่งก็คือการฝึก การฝึก การฝน การอบรม บ่มสติบ่มปัญญาของเรา หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เหมือนเราทำทุกวันทุกวัน อันนี้คือกระบวนการฝึก แต่จริงๆเราก็ต้องพยายาม ให้รู้เนื้อรู้ตัวอยู่ ตลอดเวลานั่นแหละ คือการปฏิบัติที่แท้จริง แต่เวลาที่เรา ทำอย่างนี้ ก็ให้เข้าใจว่ามันเป็นขบวนการฝึก ก็คือการปฏิบัติอีกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ว่าพอเราเลิกจากการนั่งแล้วเราก็ทิ้ง พอมานั่งอย่างนี้ ทำท่าทำทางจึงบอกว่าเราได้ปฏิบัติก็ไม่ใช่ จริงๆมันก็ต้องทุก เวลา เวลาใดที่เรามีสติรู้ กายรู้จิต เวลานั้นก็คือการพอกพูน เพิ่มเติมสติสัมปชัญญะ ให้มากเข้า เราถือโอกาสเจริญสมาธิ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แต่ สมเด็จย่าพระพันปีหลวงด้วย อันนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญ ในห้วงเวลานี้เป็นห้วงเวลาที่ คนไทยเรา หรือแม้แต่ต่างชาติ ผู้ที่มีธรรมะในหัวใจ ผู้ที่ เป็นคนดีก็อาจจะเห็นความดี ที่สมเด็จย่าพระพันปีหลวง ได้ทำไว้แก่ พลโลก อย่างพี่น้องที่ใกล้ชิด อย่างสปป.ลาวอย่างเนี้ย แม้แต่พี่น้องชาว กัมพูชา ที่ พากันดิ้นรน หนีสงครามจากเขมรแดง สมเด็จย่าพระพันปีหลวงก็ได้ ออกไปเยี่ยมด้วยพระองค์เอง ให้ข้าวให้น้ำให้หยูกให้ยา ส่งให้สร้างที่พัก ด้วย มนุษยธรรม แล้วก็ยิ่งน้ำพระทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาของพระองค์นั้น มันยิ่งใหญ่อยู่แล้ว แล้วคนไทยลูกหลานของพระองค์เองเราไม่ต้องกล่าวถึง ผู้ที่มีใจเป็นธรรมมีความกตัญญูกตเวที ก็แสดงออกถึงความ จงรักภักดีพร้อมกับ แสดงความรู้สึกไว้อาลัยทั่ว ประเทศทั่วโลก ประชาชนคนไทยที่ไปทำมาหากิน ประกอบสัมมาอาชีพ แม้แต่ผู้ที่ไปท่องเที่ยวก็ตาม อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเมื่อทราบข่าว ก็แสดงความไว้อาลัย สิ่งเหล่านี้มันไม่มีใครบังคับ ญาติโยมก็ลองพิจารณาดูว่า บุคคล ที่มีความจงรักภักดี มีความกตัญญูอยู่แล้ว มีใครบังคับไหมว่า ให้เราต้องแสดงความรู้สึกไว้อะไร จะเขียนหนังสือก็ตามจะแต่งตัวก็ตาม มีใครบังคับไหม มีเงินจ้างหรือเปล่า อันนี้เราก็จะเข้าใจ ไม่มีใครบังคับไม่มีใครจ้าง แต่มันมาจากหัวใจมาจากจิตสำนึก ของความเป็นคนดี ของคนมีศีลมีธรรม ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายของคนดี นั้นเราท่านทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นใคร ที่ใต้เกิดใต้ร่มโพธิสมภาร จะเป็นชาวพุทธชาวคริสต์ชาวมุสลิม พราหมณ์ฮินดูหรือพี่น้องชาวซิก ผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณก็แสดงออก ตามแต่ตนเองจะเห็นสมควร แต่ส่วนหนึ่งที่ อาจจะใช้คำว่ายังไม่ต้องไปลงทุนอะไร ด้วย เหตุจำกัดทางเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็เพียงแค่เจริญสติเจริญสมาธิ แล้วก็ให้มีความรักกัน มีความรักมีความปรารถนาดี ความสามัคคีของคนในชาติ อันนี้คือ การแสดงออก การตอบแทน สำนึกใน พระมหากรุณาธิคุณที่ดีที่สุด คนยากคนจน บ้านนอกคอกนาในป่าในเขา ก็ทำได้ไม่ต่างกัน เพียงแค่เราทำหน้าที่ของเราในแต่ละบทบาท ให้มันถูกต้อง ให้มันงดงาม ให้มันถูกต้องให้มันงดงาม เพราะ พ่อแม่ทุกคน ครูบาอาจารย์ทุกท่าน หรือ ในหลวงพระเจ้าแผ่นดินพระบรมราชินีพระบรมวงศานุวงศ์ พระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ ก็ไม่ได้หวังอะไรจากพวกเราสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของ แม้แต่พ่อหลวงรัชกาลที่9ที่ทรงเหนื่อยหนัก70 พรรษา 4,000 โครงการ ถ้าจะเป็นสิ่งที่พระองค์หวังก็คือ ให้ประชาชนพระสกนิกรของพระองค์นี้ ยืนบนลำแข้งของตนเองได้ ยืนบนลำแข้งของตนเองพึ่งตนเองได้ แม้มันไม่ร่ำไม่รวยแต่ก็พึ่งตนเองได้ ถ้าเป็นที่พึ่งของคนอื่นด้วยมันก็ยิ่งประเสริฐ ในขณะเดียวกันก็มีความรัก ความสามัคคีความช่วยเหลือเกื้อกูล นอกจากไม่เอารัดเอาเปรียบแล้วยังแบ่งปันกันด้วย นั่นแหละคือความสุขของพ่อของแม่ สมเด็จย่าพระพันปีหลวงนี่ก็เหมือนกัน แม้แต่เสด็จไปต่างประเทศ ด้วยพระสิริโฉมที่งดงาม ผ้าไหมไทยไปแพร่ไปเผยแผ่ พระองค์เป็นพรีเซนเตอร์เสียเอง ด้วยความงดงาม พร้อมกับมารยาทไทย ความเป็นกุลสตรีที่เพียบพร้อม ก็ทำให้ชาวฝรั่งมั่งค่าเขาชื่นชม ทั้งพระสิริโฉมที่งดงาม แล้วจริยาวัตร การแสดงออกทางกาย แม้แต่เวลาที่ สนทนาพระสุรเสียงที่ อบอุ่นและก็ไพเราะ ประกอบด้วยเมตตามันจะเป็นพลังบวก ให้ชาวต่างชาติ รู้สึกเคารพ และก็ในขณะเดียวกันก็มีเสน่ห์ด้วย คือนำคำว่าประเทศไทยคำว่าไทยแลนด์ ไปนำเสนอ ไปที่ไหนก็ได้รับแต่คำชื่นชม ไม่ได้ไปขายหน้า ไม่ได้ไปเอาผลประโยชน์ไม่ได้ไป ทำให้ประเทศชาติเสียหายมีแต่ เอาเกียรติภูมิของประเทศไปเผยแผ่ ผู้ที่พบที่เห็นก็อยากมาเยี่ยมมาเยือนมาเที่ยวเมืองไทย ยิ่งไปกับพ่อหลวง ทั้งสองพระองค์ก็งดงาม อันนี้เราก็คงไม่ต้องพูดทุกคนก็ตาไม่บอดคนตาบอดก็พูดยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่แล้ว แต่คนตาดีก็คงจะไม่มีใครเถียง ว่าพ่อหลวงรัชกาลที่9เนี่ยถ้าพูดภาษาเราก็คือรูปหล่อมากๆรูปหล่อแล้วก็ smart มีความจริงใจ คือพร้อมทุกอย่างไม่มีทิฏฐิ คำพูดคำจาก็ตามกิริยาท่าทางการแสดงออก น้ำจิตน้ำใจที่ซื่อตรงซื่อสัตย์ ไม่คดในข้องอในกระดูก ใครเขาก็สัมผัสได้คนพูดจริงกับคนพูดโกหก คนโกหกมันแสดงได้ไม่นานมันกลบเกลื่อนไว้ไม่นานหรอก สมเด็จย่าพระพันปีหลวงก็เหมือนกัน มีความจริงใจ ต่อหน้ายังไงลับหลังอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้อาตมาจึงถือโอกาสขึ้นมาพูด แล้วก็อยากย้ำเตือนพี่น้องเราคนไทย ลดมานะละทิฏฐิ เลิกแบ่งเขาแบ่งเราซะ หันหน้ามารักกันสามัคคีกัน ถ้าจะเปรียบอีกแบบหนึ่ง ก็เหมือนกับเราเป็นคนในชาติ เมื่อพ่อจากไปแม่จากไป ถ้าลูกๆไม่รักกันไม่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ย ครอบครัวมันจะล่มสลาย ประเทศชาติก็เหมือนกัน เมื่อพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดิน เสด็จคืนสู่สวรรคาลัย ลูกๆก็ยิ่งต้องรักกัน ถ้ามันเคยกระทบกระทั่งหนักนิดเบาหน่อยขัดแย้งกัน ก็ต้องให้อภัยแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจ แล้วก็หันมาทำหน้าที่ของตนของตน ให้มันบริบูรณ์ที่สุด อยู่ในบ้านในเรือนเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายเป็นพ่อเป็นแม่ สามีภรรยาเป็นลูกเป็นหลาน ก็จงทำหน้าที่นั้นให้มันถูกต้อง ให้มันครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ให้มากที่สุด ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วประเทศชาติจะล่มจมประเทศชาติจะล่มสลาย เพราะเราขาดความกตัญญูกตเวที ไม่รักแผ่นดิน ไม่รักชาติของตนเอง ถ้าเรารักชาติของตนเองรักวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีไทย อันนี้มันสำคัญ พูดบ่อยๆแล้วล่ะว่าเพียงแค่เราขายรอยยิ้ม ขายยิ้มสยามขายไหว้งามๆ ขายวัดขายวาวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิต ที่เรียบง่ายอ่อนน้อมอ่อนโยน มีความจริงใจ เท่านี้ความเป็นไทยเนี่ย ก็จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานรักษาชาติบ้านเมืองไว้ได้ ยิ่งเวลานี้ต้องการความ สามัคคีเป็นอย่างมากๆเลย เนาะ ก็คงพูดประมาณนี้ พอแต่มารู้สึกหนาวหนาว หนาวเข้าหนาวเข้าแล้ว ก่อนที่จะจบก็ถือโอกาสชวนอีกครั้ง ชวนญาติโยมเนาะท่านสาธุชน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เชิญมาร่วม งาน ประเพณีบุญกฐิน วันเสาร์ที่1 พฤศจิกายน กิจกรรมก็คงจะเริ่มไปตั้งแต่ประมาณบ่าย มาก่อนก็ปฏิบัติธรรมภาวนาไป ตั้งต้นกฐินใครมีผลหมากรากไม้ ชนิดต่างๆที่ญาติโยมเห็นว่าเป็นของที่เกิดจากหยาดเหงื่อแรงงาน นะเป็นกาลทาน นวสัสสะทานังข้าวใหม่ พละสัสสะทานังผลไม้ใหม่ โยมมีผลหมากรากไม้อะไรเอามาเข้ากองกฐินมันก็จะเป็นบุญใหญ่อยู่ ถ้าเป็นข้าวใหม่ ก็ได้นึ่ง ได้หุง ใส่บาตรในวัน ที่ ทอดกฐิน มันก็คงจะเป็นบุญใหญ่อยู่เด้ นะมีผลไม้อะไรต่างๆก็ตามแต่ข้าวใหม่ต่างๆก็ตามแต่ ต้อนรับแขกผู้มาเยือนต้อนรับครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงาน อันนี้ก็จะเป็นบุญ แต่มันไม่ค่อยมีเวลา ปีนี้ก็จะพยายามให้ ญาติโยม ชาวบ้านคณะกรรมการได้ ทำให้มันเกิดประโยชน์ ถ้าเป็นมะละกอก็เอาไปทำส้มตำมาขึ้นโต๊ะ เป็นแตงก็ไปทำส้มตำแตงขึ้นโต๊ะ อันนี้จะได้บุญทันที เป็นแตงโมก็ผ่าขึ้นโต๊ะไปเลย เป็นอ้อยก็เอาไปเฉาะมาหรือทำยังไง ให้คนได้กินด้วยจะได้เป็นบุญ ถ้าเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ไปนึ่งไปหุงซะ มันเป็นกาลทาน นวสัสสะทานังพลสัสสะทานัง ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในกาลทานห้า อันนี้ก็จะเป็นบุญร่วมกัน แล้วก็ วันที่สองเราร่วมกันทอดกฐิน ก็คงจะช้าไปหน่อยนะว่า2 โมงเรารวมแล้วก็จะได้ใส่บาตร ก็จะเสร็จเรื่องอาหาร ก็คาดไว้ประมาณ 10 นาฬิกาเรารวม แต่กว่าจะพร้อมก็อาจจะยืดเวลาไปถึง 11 นาฬิกาก็อาจจะเป็นได้ ก็แล้วแต่ ถ้าพี่น้องเรามามาก มาเยอะพอสมควร ก็คงจะ ยืดไปก็ไม่เป็นไร หลายๆวัด ก็จะทอดในวันที่2เหมือนกัน ก็เผื่อ ทางวัดที่ใกล้บ้าน วัดครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ เสร็จตั้งแต่ตอนเช้าก็จะได้มาทัน ญาติโยมก็สามารถถ้ากำลังเดินทางในเวลานั้น วันที่2นะ ถ้ากำลังเดินทางก็ สามารถที่จะโทรเข้ามาบอก ว่ากำลังเดินทางรอด้วยอย่างนี้ ก็จะร่วมกันและที่สำคัญเราจะได้ร่วมถวายรถบัส รถเบนซ์นู่นเนี่ย รถเบนซ์คนอื่นเขาคันเล็กๆเนาะบนหลายเนาะ คันเล็กๆแต่รถเบนซ์วัดป่าโนนกุหลงเนี่ยเป็นรถบัสเลย คันใหญ่เลยนะ อันนี้รถเบนซ์จริงๆเพราะเครื่องมันเครื่องเบนซ์จริงๆทุกอย่างเลย อันนี้เราจะได้ร่วมกัน มอบถวายร่วมใส่กองกฐิน ทำไมล่ะเพื่อเราจะได้จำได้จำเป็นที่ระลึกเป็นความภาคภูมิใจ วันที่1ที่2พฤศจิกายนเนาะก็ถือโอกาสเชิญชวนพี่น้อง พุทธศาสนิกชนทั้งใกล้ทั้งไกล ร่วมทอดกฐินด้วยกันที่วัดป่าโนนกุดหล่ม เจตนาถ้าปัจจัยเงินทองมันเกิดขึ้นมานอกจาก เรื่องของผ้าแล้วก็คงจะ ไปร่วมทำมหาสถูปสารจี ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แค่นี้ละเนาะขออานุภาพ คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ และอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง ที่เราท่านทั้งหลายได้ภาคเพียรประพฤติปฏิบัติมาจงล้อมรวมเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวปัจจัยเอื้ออำนวยหนุนส่งให้เราท่านทั้งหลาย ได้มีสุขภาพกายที่สมบูรณ์แข็งแรงสุขภาพจิตที่สงบร่มเย็น อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ กราบพระเลิกประชุม